อ๋อโอเคโอเค
ถ้าไม่มีใครตายก็คุณดีมาแหละ
ไอ้ควาย
เอา
แล้วแบบให้คนอะไรปุ๊บเอ้า
มึงจะเอาเหรอ
หูคุณดีโอด้วยนะเมื่อกี้
มึงด่ากูเหรอ
รู้แล้ว
โล่อะไรคะ 555
อุ้ย
อุ้ยเสียงดังอึก
อุ้ยเปรตนี่ไงล่ะตายคู่ไป
เราต้อง report ไหมเราต้อง report ไหม
เขา report ไหม
หรือเขาตีกันเอง
เอ้า เอ้า เอ้าคุณดีโอกินไปแล้วคุณตัว
ผีอย่าเล่นเก้าอี้
เขาเห็นเหรอ
เออจริง
ผีเล่นเก้าอี้อ่ะคุณดูดิ
เฮ้ยใช่
จริงปะเนี่ย
จริงจริงคุณอ้อเห็นผีเล่นเก้าอี้ได้
เราไม่คิดว่าเขาเห็น
ดีกว่าจะได้จบ
ให้ผีมาใบ้ได้เนี่ยผีถ้วยแก้วใครเป็นคนฆ่านายบอกมาสิฉันจะหมุนเก้าอี้ให้
น่ากลัว เออ หมุนเก้าอี้ใส่
เออเฮ้ยผีถ้วยแก้วมาเล่นผีถ้วยแก้วดีกว่า
ให้มายืนหน้าเก้าอี้อ่ะ
จริงคุณอ้อถ้า
รอบหน้ารอบหน้า
เราตายไปเราจะมายืนที่เก้าอี้นะคะ
ได้ค่ะแล้วเราจะเรียกทุกคนมาเล่นผีถ้วยแก้ว
คุณมาถามใช่ใช่ <laughs> โอเคเรารู้กัน 3 คนโอเคปะ
ได้ได้ได้ โอเครู้เรื่อง แต่ถ้าเกิด
คุณเจนคุณอ้อแล้วก็เราโอเค
โอเค ถ้าเกิดคุณยังอยู่เราตายเราจะมารอตรงนี้
โอเคได้ถ้าใครอยากจะบอกมารอตรงนี้โกงปะอันนี้โกงปะคะ
รู้เรื่อง รู้เรื่องไม่โกงไม่โกงเราสื่อจิต
ไม่โกงเหรอ สื่อจิต <laughs>
ไม่โกง
คุณอ้อตายยังคุณอ้อยังไม่ตายผีถ้วยแก้วปะเนี่ยได้ใช้ผีถ้วยแก้วปะ
อ้าว ทำไมอ่ะไม่ทำอ่ะ
ใครเป็นนิติเวชอะ ใครเป็นนิติเวชเรียกมาเดี๋ยวนี้เรียกนิติเวชมาเดี๋ยวนี้
คุณไวกิ้งเราควรจะทำยังไง
ไม่รู้เราไปรอห้องประชุมก่อน
คุณใคร ใครใครเขาเป็นนิติเวช
ใครอ่ะใครฆ่าเพื่อนเรา
ไม่รู้รอห้องประชุม รอห้องประชุมคุณอ้อ เรารอห้องประชุม
แล้วใครยิงเขาอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เรารอห้องประชุมมาแล้ว
เดี๋ยวนะ ฮัลโหลฮัลโหลผีผีอยู่ไหมผีถ้าผีอยู่ผีขยับ โอเคผีอยู่
อยู่เก้าอี้อยู่
<laughs>
โอเคผีอยู่เออมีใครวะ คุณดีมหลบคุณดีมหลบ
เอ้ย
เอ้า
โอ้ยคุณเจนรีบ report เลยโอ้โห